พามาชมวัดร่องขุ่น โอ้ยงามมากเลยตอนเช้าๆแดดมันจะส่องเนาะแดดมันจะส่องมาด้านนี้พอดีเลยแสงแดดส่องมันก็เฮ็ดให้ เห็นความ ขาวของ เจดีย์ บ่แม่นสิวัด เอิ้นอิหยังดีล่ะโบสถ์ เอาประมาณนั้นค่ะ มุมนี้สวยค่ะทุกคนถ้าเกิดเข้าไปข้างในนี่จะมีนักท่องเที่ยวหลายคิดว่านะ เพราะย่างไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยว งามค่ะงามนี่คือวัดร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย พาทุกคนมาเที่ยวที่วัดร่องขุ่น นักท่องเที่ยวหลายแท้มุมนี้ล่ะเขาคิดว่าสวยที่สุดแล้วค่ะ ขึ้นไปข้างในนี่ คนหลายเนาะบางคนขึ้นไปก็หยุดมันเฮ็ดให้คนติดเนาะก็จะมี คนประกาศว่าให้ย่างให้ย่างประมาณนั้นเนาะ นี่ค่ะสวย ต่างชาติ100คนไทยฟรีนะคะ
Photo block the way. Don't block the way. 请马上往前走。禁止拍挡路，禁止拍挡路，禁止拍挡路。谢谢。
โอ้มีบอกหลายภาษา
เดินขึ้นมาได้เลยค่ะ ห้ามถ่ายรูปขวางทางเดินนะคะ ห้ามถ่ายรูปขวางทางเดินนะคะ Please keep walking. Don't take a photo block the way.
โอ้ยงาม
ถ่ายรูปขวางทางเดินนะคะ
พาเที่ยววัดร่องขุ่นงามงามทุกคน
拉钱拿钱塑料袋里面不能拍照。
ว้าว โอ้สวยมากค่ะทุกคน วัดร่องขุ่น ผู้ใดบ่ เคยมาเที่ยวก็มาเด้อผู้ใดบ่มาได้ก็เบิ่ง วิดีโอข้อยเนี่ยละเด้อ อ๋อ ไปไสก็มีแต่คน โอเคเดี๋ยวเราจะย่างออกไปข้างนอกทางอื่น โอ้นี่ไง โอ้ด้านหลังมีอีกอะทุกคน น่ะ แกทำไปเรื่อยๆมั้งเนี่ยเนาะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็มีอีกเด้ ว้าว ทุกคน พาเข้าถ้ำ ว้าว ว้าว คุณพี่ว้าว ดนตรีก็ให้บรรยากาศจังเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดร่องขุ่นค่ะ จังหวัดเชียงราย ว้าว โอ้ ค่อยยังชั่วมีคนอยู่ ว้าวค่ะ ว้าวค่ะทุกคน ว้าวค่ะ ว้าวค่ะทุกคน ว้าวมากค่ะทุกคน สวยมาก เอม เข้าไปข้างในแบบนั่นมาก ยิ่งโซนนรกนะ โอ้โห โซนนรกมันทำให้เราอึดอัด โซนสวรรค์ก็ทำให้เราสบายใจ อ๋อ นี่ไง งาม งามค่ะ งาม แล้วก็เขียนชื่อเรา แล้วก็มาห้อยตรงนี้ เช้าเด้อ เพราะว่าช่วงเช้าแดดช่วงเช้ามันจะสาดส่องพอดีเลย สาดส่องเข้าตัวโบสถ์นะ มันก็จะเห็นขาวแบบเนี้ย เห็นขาวแบบนี้เลย ถ้าเกิดมาช่วงอื่นนี่อาจจะบ่เห็นสดใสแบบนี้ มื้อนี้อากาศดี มีแสงแดด ไม่มีฝน สวยมาก งาม งามค่ะ งาม คนไทยเข้าฟรีค่ะ ตรงนี้นั้นเข้าถ้ำ เข้าถ้ำนรกกับสวรรค์ โอ้ย ขนลุกยาบๆ ไปโซนนรกเด้อ ขนลุกยาบๆ ย่างไปผู้เดียวนำ เข้าโซนสวรรค์ไคแน่ มีแฮงขึ้นยาวยิว งามค่ะ งาม